เราจะมาสอนประกอบ ตู้รองเท้า รุ่นกระจกบานเลื่อนให้ดูกันนะครับ อันนี้นะครับคือส่วนด้านหลัง อันนี้เรียกว่าด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้าง จะเป็นอย่างนี้ เวลาเราประกอบนะครับถ้าเราประกอบคนเดียวนะให้เราวางแบบนี้นะ ตรงนี้มันจะมีเนี่ยเห็นปะ ร่องของมันร่องเพื่อเอาไว้ใส่แบบนี้ อ่าโอเคใส่แบบนี้ นี่นะ เราจะเอาน็อตนี่ยึดตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ช่วยก็คือไขควงหัวแฉกแบบนี้ หรือถ้าใครมีไขควงไฟฟ้าใช้ไขควงไฟฟ้านะครับมันจะประหยัดเวลาของเรา ใส่เข้าไป มันจะมีรูของมันอยู่นะรูของแผ่นนี้นะครับใส่ให้ตรง แล้วก็ทำการยิงนะฮะ เราก็เสียบไว้ก่อนนะแล้วเราก็ยิงเลย โอเคแบบนี้ แล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่ง ให้เราจับมันตั้งขึ้นเลยครับผม นี่เราก็จะได้อย่างนี้นี่นะ วิธีการใส่บานข้างหน้านะอันนี้เขาเรียกว่าบานข้างหน้า อ่าโอเคนี่ลงล็อกของมันพอดี นี่เลยนะ นี่นะครับแผ่นที่จะต้องใส่ด้านล่าง สังเกตดีๆว่ามันจะมีเขี้ยวตรงนี้
หันเข้าไปอย่างนี้เลยตั้งมันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็นี่ เห็นไหมนอนลงไปขั้นตอนนี้นะครับอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงก็คือการตบ
ตบมันเข้าไปอย่างนี้นะครับตบ อ่าเรียบร้อยครับ ฝาปิดข้างบนนี่สังเกตง่ายมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ให้เราเนี่ยวางฝาเข้าไป อันนี้เราจะต้องเล็งดีๆหน่อยครับเราจะต้องใส่ฝั่งข้างหน้าก่อนก็คือฝั่งนี้ก่อน อ่าโอเค นี่ เรียบร้อย น็อตอีกสองตัวที่เราต้องใช้นะครับนี่เราต้องยิงตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ การยิงนะกดกดข้างบนนะกดมันลงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ ใส่เข้าไปยิงกดข้างบนนิดนึง ยิงเรียบร้อย
ในชุดนะครับเขาจะให้ตัวเนี้ย อาจจะเรียกว่าตัวถาดอ่าเป็นตัวรองแผ่นแล้วกันเรียกว่าตัวรองแผ่น อันนี้เราทำการนับให้แล้วนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเขาจะให้มา ยี่สิบ ตัว ช่องที่หกเขาใส่ไปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ใส่เข้าไป โอเคทำอย่างนี้ทั้งสี่ด้าน ทั้งสี่ฝั่งนะครับ
นะครับเข้าไปอย่างนี้จับอย่างนี้นะ เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็วาง อ่าแบบนี้ ใครจะใส่ข้างบนก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดแต่ว่าผมคิดว่าใส่ข้างล่างง่ายกว่า อ่าสองแผ่นบนสุดท้ายนะครับสองแผ่นบนสุดท้ายให้ทำแบบนี้ครับให้ใส่ ให้ใส่ด้านบนก่อนนะให้ให้เราจับ อันนี้ไว้นะปึ๊บให้เรานี่แล้วเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป แบบนี้ เราก็วางชั้นล่าง อ่าเรียบร้อยนะครับเทคนิคการใส่เป็นไงพอเราใส่แผ่นวางแผ่นทุกชั้นแล้วนะครับ เราจะเขาจะมีตัวนี้มาให้ตัวนี้ก็คือล็อกด้านบนนี่นะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยมันจะล็อกไว้ให้เนี่ยเห็นไหม นี่ หันฝั่งนี้ออกนะ เห็นไหมแผ่นนี้ จะต้องอยู่ข้างหลัง จะต้องใส่แผ่นนี้ก่อนนะครับสังเกตอันนี้คือด้านบน อันนี้คือด้านบนด้านล่างจะเป็นล้อเลื่อนนะครับด้านล่างจะเป็นล้อเลื่อนแบบนี้ โอเคขั้นตอนการใส่แผ่นแรกนะจะยากหน่อยนะครับอันนี้ต้อง ใช้สมาธิหน่อย
วิธีการใส่นะครับเราต้องใส่ตรงกลางเพราะว่าอย่างสังเกตไหมตรงนี้มันจะมีรู รูเพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยดันตรงนี้เข้าไป แบบนี้นะ ใส่เข้าไปให้ตรงรูใส่ด้านในก่อนนะครับอ่ะพอตรงรูแล้ว ถ้ามันตรงรูแล้วเนี่ยมันจะสามารถยกล้อเนี่ยเข้าไปได้เราต้องใช้นิ้วเนี่ยนิ้วชี้นะสองข้างเลย ดันล้อขึ้นด้วยนะเพื่อจะได้ใส่ได้ง่ายๆ อ่าแบบนี้พอเราดันล้อแล้วเราก็กะระยะว่ามันลงร่องหรือยังถ้ามันลงแล้วเนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะดันสบายแบบนี้เลยตรงเนี้ยยางตรงเนี้ยครับเขามีไว้ให้สำหรับกันบานเลื่อนเลื่อนมากระแทกแรงๆนะอย่าลูกค้าอย่าไปดึงมันออกนะครับ เอาไว้กันกระแทกนะครับบานที่สองเหมือนกันใส่เข้าไปในร่องนะ บานนี้จะใส่ง่ายเลยฮะใส่เข้าไปในร่องเสร็จปุ๊บวางเรียบร้อยเลย